ความรักไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่คือแรงสั่นสะเทือนที่ถูกออกแบบไว้ล่วงหน้าในช่วงเวลาที่จิตวิญญาณพร้อมจะเปิดรับรักแท้จึงไม่ใช่ใครก็ได้แต่คือใครบางคนที่จักรวาลเลือกให้คุณคนที่มีคลื่นพลังตรงกันคนที่แม้ไม่พูดกันสักคำใจก็ยังสัมผัสกันได้ จักรวาลไม่เคยบอกใครว่าความรักที่แท้จริงนั้นไม่ใช่การครอบครองแต่คือการสั่นสะเทือนไปในทิศทางเดียวกันแม้จะอยู่ไกลแม้จะไม่มีชื่อเรียกความสัมพันธ์นั้นชัดเจนแต่ใจก็รู้ดีว่าเขาคือบ้านคือที่พักพิงของจิตวิญญาณ หลายครั้งที่คุณพบใครบางคนแล้วรู้สึกคุ้นเคยเหมือนเคยเจอกันมาก่อนเหมือนใจไม่ต้องแนะนำตัวนั่นไม่ใช่ภาพหลอนหรือความบังเอิญแต่คือความลับที่ซ่อนอยู่ในคลื่นพลังเก่าที่เคยเชื่อมโยงกันข้ามภพข้ามชาติ ความรักแบบนี้ไม่ต้องพยายามมากไม่ต้องวิ่งตามเพราะมันไม่เคยวิ่งหนีแต่รอเวลาที่จักรวาลจะนำพากลับมาเจอกันอีกครั้งในจังหวะที่ทุกอย่างลงตัวและหัวใจทั้งสองพร้อมจะเติบโตไปด้วยกัน และความลับอีกข้อหนึ่งที่จักรวาลไม่เคยเอ่ยคือรักแท้ไม่เคยหายไปจากโลกนี้มันยังคงอยู่รอเพียงแค่คุณเปิดใจให้กว้างพอและปล่อยให้คลื่นพลังของมันนำพาคุณไปสู่คนที่ใช่ในเวลาที่เหมาะสมที่สุด หลายครั้งที่ใจของคุณรู้สึกเหงา ทั้งที่อยู่ท่ามกลางผู้คนมากมายนั่นอาจไม่ใช่เพราะคุณต้องการใครสักคนแต่เพราะคลื่นพลังของใครบางคนยังไม่กลับมาอยู่ในระนาบเดียวกันกับคุณรักแท้ไม่ใช่การพบเจอเพราะโชคชะตาเพียงอย่างเดียวแต่มันคือแรงดึงดูดที่ถูกสร้างขึ้นจากการเติบโตของหัวใจคุณเอง เมื่อคุณเยียวยาใจตัวเองเมื่อคุณเริ่มให้อภัยอดีตเมื่อคุณหยุดโทษตัวเองและผู้อื่นจักรวาลจะเริ่มเปิดเส้นทางแห่งการพบเจอเพราะรักแท้ไม่เคยหายไปไหนมันเพียงรอให้คุณพร้อมจะมองเห็นมันในมุมที่ลึกกว่าเดิม คนที่ใช่ไม่ใช่คนที่ทำให้คุณหวั่นไหวเพียงชั่วครู่แต่คือคนที่ทำให้ใจของคุณสงบแม้ในวันที่โลกทั้งใบวุ่นวายความลับของจักรวาลคือความรักที่แท้จริงจะไม่มีวันทำให้คุณรู้สึกต่ำต้อยไม่ต้องดิ้นรนไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้เขารักเพราะเขาจะมองเห็นคุณด้วยใจที่เปิดกว้างและรักคุณในแบบที่คุณเป็น และบางครั้งรักแท้ก็มาในรูปของการจากลาเพื่อปลุกคุณให้ตื่นจากความฝันที่ไม่มีวันเป็นจริงเพื่อให้คุณเดินต่อไปในเส้นทางที่มีแสงเส้นทางที่ไม่ทำร้ายหัวใจ จักรวาลไม่เคยใจร้ายมันเพียงแต่ต้องการให้คุณได้รักในเวลาที่คุณรักตัวเองได้มากพอ มีหลายคนที่ยังคงเฝ้ารอ เฝ้ามองท้องฟ้า ส่งคำอธิษฐานไปในความเงียบ แต่ไม่เคยได้รับคำตอบ ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้ว จักรวาลได้ยินทุกเสียงของหัวใจ เพียงแต่คำตอบที่ส่งมา มันไม่ได้อยู่ในรูปแบบที่คุณจินตนาการไว้ และนั่นคือความลับอีกข้อหนึ่ง ที่ทำให้หลายคนเดินผ่านรักแท้ของตัวเองไปโดยไม่รู้ตัว เพราะรักแท้ไม่ได้ส่งเสียงดัง ไม่ได้แต่งตัวหรูหรา ไม่ได้มาพร้อมคำพูดหวานหู แต่มันจะค่อยๆแทรกซึมเข้ามาในหัวใจคุณ ทีละน้อย ลึกลงไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งคุณจะรู้ว่าทั้งหมดที่เคยเจ็บ เคยร้องไห้ เคยผิดหวัง ล้วนเป็นการเตรียมใจคุณไว้สำหรับรักแท้เพียงครั้งเดียว และหากวันนี้คุณยังไม่เจอใคร อย่าเพิ่งหมดหวัง อย่าเพิ่งปิดใจ เพราะความลับของจักรวาลคือในทุกความเงียบ ในทุกคำถามที่ยังไม่มีคำตอบ กำลังมีใครบางคนที่คิดถึงคุณ ที่กำลังเติบโต ที่กำลังเดินทางข้ามคืนวัน เพื่อจะได้เจอคุณในวันที่พร้อม พร้อมที่จะรัก พร้อมที่จะไม่จากไป บางครั้ง การรอใครสักคนที่ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไร อาจดูเหมือนเป็นความเจ็บปวดที่ไร้จุดหมาย แต่ในมุมมองของจักรวาล นั่นคือช่วงเวลาที่งดงามที่สุด เพราะมันคือช่วงเวลาที่หัวใจคุณกำลังถูกขัดเกลา ถูกล้างพิษทางอารมณ์ ถูกหลอมให้แข็งแกร่งด้วยความเงียบ และบริสุทธิ์ด้วยน้ำตา ความลับที่หลายคนไม่รู้คือ รักแท้จะไม่มาพร้อมกับความวุ่นวาย จะไม่มาในวันที่คุณยังคงหนีความจริง แต่จะมาในวันที่คุณนิ่งพอจะรับรู้ความสั่นสะเทือนของอีกดวงจิต มาในวันที่คุณหยุดวิ่งตามเงา และยอมเดินช้าๆเพื่อพบแสง เพราะจักรวาลไม่ได้ให้คุณเจอรักแท้เพื่อเติมเต็ม แต่มอบให้เพื่อสะท้อน สะท้อนให้คุณเห็นตัวตนที่แท้จริง เห็นแผลที่ยังไม่สมาน เห็นจิตใจที่ยังอ่อนไหว เพื่อให้คุณได้รักษามันเอง ไม่ใช่ให้ใครมาเยียวยาแทน ความลับของคลื่นพลังความรัก คือมันเดินทางข้ามมิติ ข้ามเวลา ข้ามชาติภพ และยังคงจดจำกันได้ แม้จะไม่มีความทรงจำเหลืออยู่เลยในสมอง แต่หัวใจมันจำ จึงไม่น่าแปลกใจเลยว่าเหตุใดเมื่อคุณพบเขา ใจคุณถึงสั่น น้ำตาคลอ หรือแม้แต่เกิดความรู้สึกเหมือนต้องเจอกันให้ได้ในชีวิตนี้ รักแท้ไม่เคยเป็นเจ้าของ แต่เป็นการยอมให้กันเติบโต เป็นการจับมือในความมืด โดยไม่ต้องถามว่าแสงจะมาเมื่อไหร่ เป็นการเข้าใจโดยไม่ต้องพูด เป็นการให้อย่างอิสระ และรับอย่างรู้คุณค่า บางคนอาจใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อจะเข้าใจคำว่ารักแท้ บางคนอาจเจอมันเร็วแต่รักษาไว้ไม่ได้ บางคนอาจพลาดมันไปโดยไม่รู้ตัว แต่นั่นคือบทเรียนที่จักรวาลมอบให้เพื่อปลุกหัวใจคุณให้ตื่น ตื่นจากภาพฝันที่คุณสร้าง และเริ่มมองความรักในแบบที่ลึกกว่าเดิม ทุกความเจ็บปวดที่คุณเคยได้รับไม่เคยสูญเปล่าเลยมันคือรอยทางที่นำคุณเข้าใกล้ความรักที่แท้จริงมากขึ้นเรื่อยๆและในวันหนึ่งเมื่อคุณไม่ต้องถามหาคำตอบอีกต่อไปเมื่อคุณไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องคาดหวังและไม่ต้องเปรียบเทียบเถียวหัวหายตัวเองกับใครคุณจะเริ่มได้ยินเสียงของจักรวาลชัดเจนขึ้น เสียงที่บอกว่าคุณไม่เคยเดินคนเดียวคุณไม่เคยถูกรักน้อยลงคุณไม่เคยถูกลืมแต่ความรักที่แท้จริงมันเพียงรอจังหวะที่หัวใจคุณนิ่งพอจะรับรู้ได้โดยไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องไขว่คว้า และในทุกครั้งที่คุณส่งความรักออกไปแม้ไม่มีใครรับจักรวาลก็ยังคงจดจำและสะท้อนมันกลับมาในรูปแบบที่คุณไม่คาดคิดอาจเป็นรอยยิ้มของคนแปลกหน้าคำพูดจากใครบางคนที่ทำให้คุณมีกำลังใจในวันที่แทบไม่ไหวหรือแม้แต่ความสงบลึกๆในใจโดยไม่มีเหตุผล เพราะความรักแท้จริงแล้วไม่ได้อยู่ที่ใครแต่อยู่ในตัวคุณมาตลอด หัวใจของคุณไม่เคยสั่นเพราะความรักที่ผิดแต่มันสั่นเพราะเคยจดจำพลังงานบางอย่างได้เคยผูกพันกับจิตวิญญาณดวงหนึ่งเคยสร้างบางสิ่งร่วมกันในช่วงเวลาที่ไม่มีใครล่วงรู้และแม้วันนี้คุณจะลืมทุกเรื่องราวนั้นไปแล้วแต่ความรู้สึกมันยังอยู่ยังซ่อนตัวอยู่ในมุมลึกที่สุดของใจความลับของจักรวาลอีกอย่างคือคนบางคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตคุณเขาไม่ได้ผ่านมาเพื่ออยู่แต่ผ่านมาเพื่อปลุกเพื่อสั่นคลอนบางสิ่งในตัวคุณเพื่อให้คุณหันกลับมาเยียวยาตัวเองเพื่อให้คุณกลับมารักตัวเองอย่างลึกซึ้งที่สุดก่อนที่ใครคนอื่นจะเข้ามารักคุณอย่างแท้จริง ความรักที่แท้จริงไม่ใช่การหาคนมาเติมเต็มความว่างเปล่าแต่คือการเจอใครบางคนในวันที่คุณไม่ต้องการใครวันที่คุณอยู่ได้โดยไม่มีเขาแต่เลือกจะอยู่เพราะรู้ว่าจิตวิญญาณของคุณสองคนสามารถเติบโตไปด้วยกันได้ และแม้ในวันที่คุณรู้สึกว่าโลกทั้งใบไม่เข้าใจคุณรู้ไว้ว่าจักรวาลยังคงเข้าใจยังฟังและยังส่งสัญญาณบางอย่างให้คุณเห็นผ่านสิ่งเล็กๆผ่านความบังเอิญที่ไม่เคยบังเอิญผ่านความฝันที่เหมือนจริงเกินไปหรือแม้แต่ผ่านคนแปลกหน้าที่ทำให้คุณอบอุ่นใจอย่างไม่มีเหตุผล ทุกการพบเจอล้วนมีจังหวะที่ถูกออกแบบไว้แล้วไม่มีใครเข้ามาเร็วเกินไปหรือช้าเกินไปมีแต่เข้ามาในเวลาที่คุณต้องเรียนรู้ต้องเข้าใจต้องเติบโตต้องให้อภัยต้องปล่อยวางและต้องกล้ายืนอยู่บนขาของตัวเองโดยไม่สั่นไหว เพราะจักรวาลไม่เคยมอบรักแท้ให้กับคนที่ยังคาดหวังแต่มอบให้กับคนที่เข้าใจว่ารักแท้ไม่ใช่เรื่องของโชคแต่คือผลลัพธ์ของการเดินทางภายในใจคุณเอง และเมื่อคุณรักใครสักคนด้วยจิตวิญญาณ ความรักนั้นจะไม่ขึ้นอยู่กับการครอบครอง ไม่ขึ้นอยู่กับสถานะ ไม่ขึ้นอยู่กับเวลา หรือระยะทาง แต่มันจะอยู่ในทุกลมหายใจ อยู่ในทุกคำภาวนา อยู่ในทุกการให้อภัยแม้ไม่มีคำขอโทษ คุณอาจจะไม่เคยพูดออกไป แต่อีกฝ่ายจะรู้สึกได้ เพราะความรักที่เกิดจากจิตวิญญาณ ไม่ต้องการถ้อยคำ มันส่งถึงกันผ่านความนิ่ง ผ่านคลื่นพลังที่เงียบที่สุด และลึกที่สุด และในบางครั้ง คนที่คุณรู้สึกลึกซึ้งด้วยที่สุด อาจไม่ใช่คนที่จะได้อยู่ด้วยกัน แต่นั่นไม่ใช่ความผิดพลาด นั่นคือความงดงามของบทเรียน ที่จักรวาลใช้พาคุณกลับมารักตัวเองให้มากพอ ก่อนที่จะเจอใครสักคนที่ไม่ต้องสอนอะไรอีกต่อไป แต่จะพาคุณเดินไปข้างหน้า อย่างเข้าใจโดยไม่ต้องอธิบายอะไรเลย และนั่นคือความลับที่จักรวาลเก็บซ่อนไว้อย่างแนบแน่นในหัวใจของทุกคน ความลับที่ไม่มีใครบอก แต่ทุกคนรู้สึกได้เมื่อเวลานั้นมาถึง มีบางคนที่คุณไม่สามารถลืมได้เลย แม้เวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่ ไม่ใช่เพราะเขาสมบูรณ์แบบ แต่เพราะเขาทิ้งบางสิ่งไว้ในจิตใจคุณ บางสิ่งที่ไม่ใช่แค่ความทรงจำ แต่คือการเปลี่ยนแปลงภายใน ที่ไม่มีใครทำได้เหมือนเขา ความลับของจักรวาลคือคนที่ทำให้คุณเจ็บปวดที่สุด มักเป็นคนที่พาคุณเข้าใกล้ความรักแท้มากที่สุดเช่นกัน เขาอาจไม่กลับมา เขาอาจจนบุญไปจากชีวิตแล้ว แต่สิ่งที่เขาทิ้งไว้คือเงาของรักแท้ที่ยังไม่สมบูรณ์ และนั่นคือแรงผลักดัน ที่จักรวาลใช้ขับเคลื่อนหัวใจคุณให้เติบโต ให้แกร่งขึ้น ให้ลึกซึ้งขึ้น เพื่อให้คุณพร้อมในวันที่รักแท้ครั้งใหม่มาถึง ครั้งที่ไม่ใช่เพื่อทำลาย แต่เพื่อร่วมสร้าง หลายคนยังคงถามตัวเองซ้ำๆว่า เมื่อไรถึงจะได้เจอรักแท้ ฉันยังมีโอกาสอยู่ไหม หรือฉันไม่คู่ควรกับมันเลย แต่คำถามเหล่านั้น ล้วนไม่ใช่คำตอบที่จักรวาลต้องการให้คุณค้นหา สิ่งที่จักรวาลอยากให้คุณทำ คือหยุดถามและเริ่มเชื่อ เชื่อในจังหวะ เชื่อในเส้นทาง เชื่อในการเติบโตของตัวคุณเอง ในวันที่คุณไม่ต้องวิ่งหาใคร คุณจะพบว่าพลังงานของรักแท้จะเป็นฝ่ายเดินเข้ามาเอง เข้ามาโดยไม่ต้องเรียก ไม่ต้องเร่ง และไม่ต้องพิสูจน์อะไร เพราะทุกอย่างจะใช่ โดยที่คุณไม่ต้องอธิบายแม้แต่คำเดียว และในความเงียบของจิตใจ คุณจะเริ่มรู้สึกว่าคนคนนี้คือคำตอบ คำตอบที่คุณไม่เคยได้ยินจากใคร คำตอบที่ไม่ต้องการคำพูด คำตอบที่อยู่ในความรู้สึกตั้งแต่แรกพบ เป็นความสงบลึกที่ไม่เคยเกิดกับใครคนไหนมาก่อน จักรวาลไม่เคยลืมสิ่งที่คุณส่งออกไป ไม่ว่าจะเป็นความหวังดี ความปรารถนา หรือแม้กระทั่งความเสียใจ ทุกการให้อภัย ทุกการปล่อยวาง ล้วนถูกรับรู้ และถูกสะสมไว้ในพลังงานของชีวิตคุณ เพื่อคืนกลับมาในรูปแบบของคนที่พร้อมจะรักคุณอย่างที่คุณสมควรได้รับ บางที ความรักอาจไม่ใช่การได้ครอบครอง แต่คือการรับรู้ว่าแค่มีใครบางคนอยู่บนโลกใบเดียวกัน แค่รู้ว่าเขามีความสุข แค่รู้ว่าเขายังยิ้มได้ คุณก็รู้สึกอุ่นในใจแล้ว แม้จะไม่มีชื่อของคุณในชีวิตเขาอีกต่อไป และหากวันนี้คุณยังรู้สึกโดดเดี่ยว ยังรู้สึกเหมือนความรักเป็นเรื่องห่างไกล ขอให้รู้ไว้ว่า นั่นไม่ใช่เพราะคุณไม่มีคุณค่า แต่เพราะคุณมีค่ามากเกินกว่าจะถูกมอบให้ใครที่ยังไม่พร้อมจะรักษา จักรวาลกำลังปกป้องหัวคุณอยู่ ในแบบที่คุณไม่เข้าใจในตอนนี้ แต่มันจะชัดเจนในวันที่คุณเจอใครสักคน ที่มองลึกเข้ามาในดวงตาของคุณ แล้วเห็นหัวใจทั้งดวง โดยไม่ต้องอธิบายอะไรเลย ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยบังเอิญ ไม่มีใครเข้ามาในชีวิตคุณเพราะความเผลอเรอของโชคชะตา ทุกสิ่งที่คุณพบ ทุกคนที่คุณรัก ทุกหัวใจที่คุณเคยไว้ใจ ล้วนเป็นเศษเสี้ยวของการเดินทาง ล้วนมีจุดหมายซ่อนอยู่ภายใต้เรื่องราวที่คุณอาจยังไม่เข้าใจ บางครั้ง ความรักที่แท้จริงไม่ได้มาเพื่อให้คุณยิ้มตลอดเวลา แต่มาเพื่อทำให้คุณเติบโต มาเพื่อขัดเกลาเงาด้านใน มาเพื่อให้คุณมองเห็นคุณค่าของแสงในวันที่มืดมิดที่สุด และเมื่อคุณผ่านมันมาได้ ผ่านคืนวันที่อ้างว้าง ผ่านบทเรียนที่แสนเจ็บปวด ผ่านการยอมแพ้ต่อสิ่งที่ไม่ใช่ คุณจะพบว่าคุณไม่ได้พ่ายแพ้ แต่คุณได้รับพลังใหม่ พลังของคนที่เคยแตกสลายและลุกขึ้นอย่างเข้าใจ หัวใจที่แตกไม่ได้แปลว่าหมดคุณค่า แต่มันคือหัวใจที่มีประสบการณ์ หัวใจที่ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง หัวใจที่กล้ารักอีกครั้ง แม้เคยเจ็บอย่างที่สุดมาก่อน และในวันที่ความรักแท้มาจริงๆ คุณจะไม่ต้องรีบคว้าไว้ คุณจะไม่รู้สึกกลัวว่าจะเสียมันไป เพราะหัวใจของคุณจะบอกเองว่า นี่แหละ คือรักที่ไม่ต้องใช้แรงวิ่งตาม แต่จะเดินเคียงข้างกันอย่างเงียบงาม ความลับของจักรวาลคือ รักแท้ไม่เคยหายไปไหน มันแค่รอวันที่คุณพร้อมจะรักอย่างไม่มีเงื่อนไข รอวันที่คุณยิ้มได้แม้ไม่มีใคร รอวันที่คุณให้ตัวเองได้มากพอ จนไม่ต้องขอจากใครอีกเลย และในวันนั้น คุณจะไม่ต้องถามว่า เมื่อไหร่ เพราะคุณจะรู้สึกได้ทันทีว่า รักแท้ได้อยู่กับคุณตลอดมาแล้ว ไม่ใช่เพราะคุณเจอมันที่ใคร แต่เพราะคุณเจอมันในตัวเอง และนั่นคือความลับที่จักรวาลไม่เคยบอกใคร